สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ สวัสดีครับ นี่ต้องรีบถ่ายภาพนี้ก่อนเลย แม่เต็มออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกนะครับ มาดูผมขยับตัวออกไปนี่ นางคงจะวิ่ง <laughs> โอเค สบายกันดีนะครับ เบลล่านะครับปลาทู พี่บูเวฟเปิดไฟก่อน โอเค ก็ทุกตัวสบายดีนะครับ ทานอาหารเปียกกันแล้วเรียบร้อยหมดจาน อาหารเปียกเบลล่านะครับหมดอาหารเม็ดก็มี ไว้เสมอนะครับแต่เบลล่านะครับชอบมาแย่งกินอาหารกรงแม่ติมนะครับแม่ติมทำท่าเดินดุเชียว แม่ติมแม่ติม ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย แล้วปลาทูนะครับน้องปลาทูก็สบายดีครับ อึ๊บ จับหนึ่งที เอ้ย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  ทักทายแม่น้องด้วยนะครับ จะได้ต้องเห็นว่าแม่น้องจะมาตอนเช้าแต่มาไม่ได้แล้ว ไว้เป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะมีคนมาดูตัวปลาทูนะครับมีนัดไว้ ยินดีด้วยมีคนใส่ปลาทูนะครับเบลล่าแต่เบลล่ายังว่างนะครับเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วสนใจ น้องแมวนะครับเบลล่าแมวสามสี นะครับยังว่างนะครับ แล้วก็นู่นนะฮะแม่ติ่มของเรานะครับก็ยังว่างนะครับแมวของแม่หนู แม่หนูให้การอุปการะ แม่ติ่มอยู่นะครับในการดูแลเป็น น้องแมวอายุน่า3 ขวบกว่าๆนะครับโดยประมาณ ครับทำหมันแล้วนะครับฉีดวัคซีนปลอดโรคทุกอย่างตรวจเลือดแล้วนะครับ พี่บูเวฟก็ยังว่างนะครับหนุ่มโสด โสดหรือเปล่า <laughs> หนุ่มรอตัวเดียวประจำบ้าน CuestHouse นะครับ แมวดำ ที่ gentle มากครับนี่ ใครอยากได้แมวดำสักตัวที่จบ gentle gentle ตัวนี้เลยนะครับ คีออนด้วย โอเคครับส่งงานจากบ้าน CuestHouse นะครับทุกตัวสบายดีครับ